สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้นะครับก็มีเรื่องราวดีๆนะครับ ที่จะมาบอกเล่าให้กับท่านผู้ชมได้รับฟังกันอีกเช่นเคยครับสำหรับวันนี้ฮะก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับบารมีของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธแห่งวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ที่จะมาบอกเล่าสู่ท่านผู้ชมได้รับฟังกัน อย่างคลิปวิดีโอที่ผ่านมานะครับ แต่สำหรับวันนี้ครับ ไม่ได้เป็นในเรื่องของวัตถุมงคลของท่านนะฮะแต่วันนี้ครับผมมีเนื้อหาสาระดีๆนะครับ เกี่ยวกับพระคาถานะครับ ของหลวงพ่อคูณนะฮะที่ต้องบอกว่าที่เด็ดจริงๆครับ น้อยคนจะรู้เรื่องนี้ครับ เรื่องราวเกี่ยวกับพระคาถาป้องกันโรคนะครับ เคยมีรายการนะครับที่เข้าไปสัมภาษณ์ท่านนะครับ เมื่อหลายปีที่แล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าปีพ.ศ.ไหนนะฮะนะครับ ก็มีทางวิทยากรนะครับ ได้สอบถามท่านนะครับว่า ชาวบ้านนะครับ หรือผู้คนที่เข้ามาพบท่านเนี่ยนะครับ เข้ามาทำอะไรนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ท่านก็ได้ตอบไปว่าส่วนใหญ่ก็มาขอพึ่งบารมีนะครับ มาขอความช่วยเหลือจากท่านนะครับ ซึ่งท่านเนี่ยก็ได้ให้ความช่วยเหลือผู้คนนะฮะทั้งในเรื่องต่างๆ ในด้านต่างๆนะครับ แต่ในเรื่องที่เกี่ยวกับพระคาถานะครับ ช่วยปกป้องคุ้มครอง ผู้คนที่เข้ามากราบไหว้สักการะท่านเนี่ยนะครับ ท่านบอกว่าท่านมีคาถาที่จะช่วยนะครับ ป้องกันไม่ให้นะครับ ผู้คนเนี่ยเกิดโรคต่างๆนะครับ โรคร้ายต่างๆเนี่ยท่านสามารถเสกเป่าคาถานะครับ ป้องกันโรคได้นะครับ ซึ่งพระคาถาเนี่ยนะครับ ท่านได้ศึกษาและร่ำเรียนจากครูบาอาจารย์นะครับ สืบทอดกันมานะครับ และท่านก็เชื่อว่าจะสามารถป้องกันโรคได้นะครับ โรคร้ายต่างๆเนี่ยสามารถป้องกันได้ด้วยพระคาถานี้นะครับ ท่านเชื่อว่าพระคาถานี้ช่วยป้องกันโรคได้และก็ช่วยเหลือชาวบ้านได้ พระคาถาของท่านนะครับ ท่านพูดอยู่ตอนหนึ่งครับ ท่านบอกว่าพระคาถานี้นะครับ ท่านจะอธิษฐานนะครับ แล้วก็ใช้ไม้นะครับ หรือว่าม้วนกระดาษนะครับ เคาะไปที่หัวผู้คนนะครับ แล้วก็ท่องบนภาวนาในใจนะครับ ว่า สัจจะสัจจังอธิษฐามินะครับ อีกครั้งนะครับ เผื่อท่านไหนที่จะเอาพระคาถานี้ไปใช้นะครับ ฟังให้ดีนะครับ ท่านภาวนาว่า สัจจะสัจจังอธิษฐามินะครับ ท่านภาวนาแบบนี้นะครับ แล้วก็เคาะหัวของชาวบ้านหรือผู้คนที่เข้ามากราบไหว้บูชาท่านนะครับ ท่านเชื่อว่าคาถาบทนี้นะครับ จะช่วยป้องกันโรคได้นะครับ เรื่องราวของท่านนะครับ ที่ผ่านมานะครับ ก็เกิดอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ และเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นระหว่างที่ท่านไปธุดงค์นะครับ สามารถรักษาคนตายแล้วให้ฟื้นขึ้นกลับมาได้นะครับ หลวงพ่อคูณท่านเป็นพระที่มีอภิญญาสูงนะครับ เป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ เป็นพระสายกรรมฐาน เป็นพระที่สันโดษนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบารมีของหลวงพ่อนะครับ ปกปักรักษาทุกคน ไว้เจอกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ